สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะรายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้จะมา react คู่ไทยค่ะทุกคน เป็นคู่ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ เป็นคู่ใหม่ค่ะ ก็คือโอมและนนท์นั่นเองค่ะ เย้ คือเป็นนักแสดงที่แบบว่าแสดงเห็นหน้าค่าตากันมานานแล้ว แต่เพิ่งมาจับคู่ด้วยกันนะคะ ในซีรีส์เรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนนะคะ ซึ่งนัทก็เคยแบบว่าทำ react บอกไป เอ้ยไม่ได้ react สิทำคลิปเนาะบอกไปแล้วว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่นัทอะรอดูมากเลยในปีนี้นะคะทุกคน ซึ่งก็ได้ดูแล้วจ้า แล้วก็ดีงามมาก คือแบบฝีมืออะทุกคนสองคนนี้คือแบบฝีมือทั้งคู่อะเนาะ เพราะฉะนั้นพอมาจับคู่ชนกันอะเคมีความฟินทุกอย่างอะทั้งเนื้อเรื่องเอยทั้งการแสดงเอยอะไรเงี้ยแล้วเบื้องหลังที่แบบสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย น่ารักมากดีต่อใจ วันนี้เดี๋ยวเรามาส่องโมเมนต์กันค่ะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนเราก็เข้า TikTok จ้า โอมณนนท์นี่ไงขึ้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็ดูกันเลยจ้า
เก็บไปทิ้ง
เดี๋ยวเก็บ
เก็บไปทิ้ง
อ่ะอันนี้คือช่วงที่แบบอยู่ใน
พูดดีๆไม่เป็นไง
safe house ของ จี เอ็มเอ็ม
เดี๋ยววันนี้แห้ง
ไม่หรอก
แม่แม่ แม่ผมว่า
คือแบบนึกว่าเป็นพัดกับปานในซีรีส์อะทุกคน
เก็บไปทิ้ง เก็บไปทิ้ง
คู่นี้คือแบบ
พูดดีๆไม่เป็นไง
ตอนนั้นนั่งอยู่ในห้องพี่ออฟนี่แหละนั่งอยู่เฉยๆเลย อยู่ดีๆพี่ออฟก็เดินเข้ามา ให้เล่นซีรีส์วายอีกเล่นไหม โอมตอบว่าไม่เล่นครับโอมพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าด้วยที่โอมผ่านมาหลายเรื่องแล้ว
อุ๊ยพี่พี
รู้สึกอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างไม่เล่นครับ
ดูด้วย
แล้วพี่ออฟก็พูดขึ้นมาอีกประโยคเลย
โอมและนนท์
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ประโยคที่สองก็คือ แล้วถ้าเล่นกับณนนท์ล่ะ เล่นครับ
เขิน
ตอนนั้นนั่งอยู่ในห้อง
คือเคมีดีอะคู่เนี้ย
เป็นคิงใช่ไหมวันนี้เป็นคิงก็ต้องมีควีน
ดูดิ จงกระเบนแดง อะไรอ่ะ
มีเหี้ยอะไรมีเหี้ยอะไร อ้าวงั้นเป็นคิงกับคิงก็ได้เอาดิ
และข้ามเพื่อนไปเลย
ข้ามไปเลย
โอเคเป็นคิงใช่ไหมวันนี้เป็น
อันนี้ถ่ายอยู่ปะ
โมเมนต์น่ะ
ดูหน้า
เขินเขินแต่นี่เขินเขินเขิน
เขิน เหมือนในซีรีส์เลย
เออ เขินจริงอ่ะ
ไงเป็นไงเอ้าจะกลัวได้ไงก็เป็นแฟนกันเอ้าจะกลัวได้ไงก็เป็นแฟนกัน
เฮ้ย
เพื่อนชง
อีกแล้ว
No, I don't think you understand. I'm obsessed.
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเขาเปิดให้นะเตง
อันนี้ในซีรีส์
เตง
เปิดให้นะ
ชื่นใจไหมเตงชื่นใจไหมเตง
ก็คือเล่นดีทั้งคู่อ่ะ
เขาเป็นธรรมชาติ
เนาะเนาะ
No, I don't think you understand.
คือ inner มันพาไปอ่ะพี่
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเขาเปิดให้
แต่ที่เนเตง
คุณบอกรักผมยังไม่ได้บอกเลยไม่บอกเอ็มก็พูดดีนะรักคนไหนพูดเออพูด
เพิ่มเสียงก่อน
นะเป็นผู้ชายสองคนถ้าเกิดเป็นผู้ชายกับผู้หญิงโบราณเขาบอกว่าทะเลาะกันบ่อยๆลูกจะดก
No no
ชง
คน
ชง
ชงเก่ง
อ้าว
เข้ามาแล้วเป็นยังไง
ถ้าไม่รักกันมีโกรธนะเอาจริง
โดนตาจริง
ตามองตาน่ะ
เอ๊ะไปต่อต่อ
เพื่อนเขิน ได้เขิน
เข้ามาแล้ว
อันนี้ไม่ดูแล้วกันนะอืมโดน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 ต่อหน้าคนเยอะมาก
เออมะเขือม่วงมะเขือเทศแครอทครับ
เบสิกมะเขือม่วงมีสีเขียวอยู่ตรงปลาย
ชื่อชื่ออะไร
ก็ตัวมะเขือ
ชื่อชื่ออะไรมันชื่ออะไรชื่ออะไร
ตัวมะเขือมันสี
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรเออจบไปข้อต่อไป
เหมือนแฟนข่มแฟนเนาะ
ใช่ใช่พี่ใช่จริงอ่ะ
ไม่ว่าแล้ว
เออเออมันต้องสนิทกันขนาดไหนหนูงงเวอร์
อ๋อยต้องใกล้กันขนาดนี้ไหม
ฉากเนี้ยหนูจะบ้าแบบเขินมากเล่นดีทั้งคู่
มึงไม่ต้องเบียดกูขนาดนี้ก็ได้มั้งคิดว่ากูอยากเบียดมึงนักเหรอ
นี่เราเพลงขึ้นแบบ
แต่ก็ขยี้นะจ๊ะเบียดไปแล้วก็ขยี้ไป
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้นะพี่ลีนี่แบบแต่ถ้ามีเพลงขึ้นมาสักนิดนะอ๋อมันรีบเปิดก่อนไง
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมออกด้วยจ้า
คือขี้แกล้งอ่ะ
ถึงแล้วไม่มีคนแล้วเอ้า
ไป ขี้แกล้ง
อุ้ย
แล้วนั่นคือการต้องไปดมเหรอ
อืม
ดูดูดูพี่มี
ต้องมุดกันขนาดนี้เหรอดมด้วยอ่ะ
ดูดิโอ้โอ้โอ้ ทำไมอ่ะทำไมต้องดม
ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นนั่งอยู่ในห้องพี่ออฟนี่แหละนั่งอยู่เฉยๆเลย อยู่ดีๆพี่ออฟก็เดินเข้ามา ให้เล่นซีรีส์วายอยากเล่นไหม โอมตอบว่าไม่เล่นครับโอมพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าด้วยที่โอมผ่านมาหลายเรื่องแล้วโอมอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างไม่เล่นครับแล้วพี่ออฟก็พูดขึ้นมาอีกประโยคนึงประโยคที่สองก็คือ แล้วถ้าเล่นกับณนนท์ล่ะ เล่นครับ ใช่แค่นี้เลยคือคือ
อืมสัมภาษณ์ขนาด
ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้น
เป็นณนนท์ก็เขินนะพูดขนาดนี้อ๋อมีเพื่อนด้วย น่ารักอะ
คือของเพื่อนอะนอนห่างนะแต่นั่นอะ
ใช่ใช่พี่มี
คือนอนชิดชิดขนาดนั้นอะ
ความรักของเด็กอนุบาล
ว่าเนี่ยอย่างผมโอมก็คืออยู่ในกองก็คือหอมแก้มมันเป็นเรื่องปกติ
ไม่จ้ะเมื่อกี้ที่เห็นคือจูบจ้ะจุ๊บจ้ะ
เนาะ เลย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 รู้สึกว่า
หอมแก้ม อ่าลอง
หอมเหรอ
ได้ โอ้ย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 
เหมือนแฟนกันแบบเหมือนคนที่คบกันแล้วอะโอ้
เขินนะเนี่ยพี่เขินเขินนะเนี่ย
เขิน
It's a moment ทำไมนั้นนนตัวตัวขนาดนั้น
เออแต่อมแข็งแรงเนาะแบบกงกล้ามแบบ
เออ คิดอะไรดีไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ยคู่นี้
เฮ้ยไข่เจียวใครอ่ะ จริงเหรอ กินได้ปะเนี่ย แปลกปลอมปะเนี่ย กินน้อยเป็นยาระบายกินยาเป็นยากินยาใส่
เนี่ยมันเหมือนในซีรีส์อ่ะพี่มี
ว่า
ดี
เขาก็เล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
เอาสิเอาสิ เขาคุยกันงุ้งงิ้ง
ใช่
ไม่ไม่กลัวตกตกใจตกใจ
เป็นห่วง คือคู่นี้แบบน่ารักมาก น่ารักมากจริงๆจริงทุกคน พี่มิกพี่มิกเข้ามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านนะ
<laughs> ดูเสร็จแล้วไปเลยเหรอ
ดูเสร็จแล้วไปเลยก็เห็นอยู่นะนนท์มา
โอเค เดี๋ยวให้หนูปิดคนเดียวเลย
ปิดคะแนนแล้วกันนะ
ได้ โอเคค่ะบ๊ายบายจ้ะ นัดก็จะปิดคลิปคนเดียวเลยนะคะ เนื่องจากพี่มิกก็คือแค่แวะมาดูโมเมนต์เท่านั้นแล้วก็จากไปนะคะ ก็คือพี่มิกเป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะคะ เป็นแบบพวกซีรีส์วายไทยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยแบบว่าเห็นนัท react อยู่ไง ก็เลยเดินมาเลย <laughs> คู่นี้นะคะ คือแบบเคมีในจอกับนอกจออะงง คือมันเหมือนกันมาก มันเหมือนกันจนแบบสับสนอะว่าไหนชีวิตจริง อันไหนในซีรีส์ อันไหนแบบเออในละคร คือแบบเป็นเหมือนกันแบบเออซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักอะมันน่ารักมาก แล้วมันจะแบบดูแบบ real คูณสองมาก เพราะว่ามันเหมือนกับคือเขาสนิทกันแบบนั้นอยู่แล้ว เขาเล่นกันแกล้งกันแบบอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอดูแล้วมันแบบน่ารักอะไอฉากที่คือณนนท์บอกว่าปกติอะก็จะแบบหอมแก้มโอมแบบอะไรเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้ว เวลาอยู่นอกจอเนาะ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่หอมไง มันเป็นแบบ <laughs> ทุกคน มันน่ารัก ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เอาเป็นว่าชอบนะคะ คลิปต่อไปอยากให้ทำคู่ไหนอีก ก็บอกมาได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ มันฟินค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ ลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะทุกคน อีกรอบค่ะ บ๊ายบาย